สวัสดีครับ ผมเดอะแมงโก้นะฮะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ซึ่งทาง Netflix เนี่ยได้ปล่อยฉากเปิด The Umbrella Academy Season 2 มาให้ชมกันนะฮะ บอกตรงๆว่าผมค่อนข้างคาดหวังเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างคาดหวังเอาไว้เยอะเลย กับตัว The Umbrella Academy Season 2 เนี่ยว่ามันจะสนุกมากๆกันนะครับ ในวิดีโอฉากเปิดที่เขาให้ดูเนี่ยผม ผมเช็คแล้วว่าเขาไม่มีซับไทยมาให้นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมแปลไว้ให้แล้วกันนะอ่าฮะเดี๋ยวผมแปลไว้ให้ตรงข้างล่างวิดีโอแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่านซับไทยนะ โอเคฮะ มาดู react ผมมันเลยดีกว่าอ่าอ่าขอเปิดแป๊บนึงนะ อ๋อ อันนี้น่าจะต่อซีซั่นหนึ่งเลยฮะ ที่ทุกคนวาร์ปมาแต่ว่า <laughs> ทำไมเหลือไฟคนเดียวอ่ะ แล้วคนอื่นไปไหน ตะกี้ก็เห็นเรียกกัน หนึ่งเก้าโอ้โหย้อนไปไกลอยู่เหมือนกันนะหนึ่งเก้าหกสาม แล้วทำไมมีสงครามกันล่ะ
Soviets attack U S.
โซเวียตโจมตีสหรัฐอเมริกา
This can't be right.
มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง คือไทม์ไลน์มันไม่มีอะฮะ จริงๆแล้ว คือเรื่องจริงมันไม่มีอะนะ
What the hell did we do now?
ดู <laughs> เฮ้ย <laughs> ตกใจนิดนึง เฮ้ย แบนย่า แบนย่ามาแล้ว อันนี้เหมือนใช้พลัง ใช่ อ๋อ ก็คืออยู่กับพวกพี่ๆเขาแน่เลยฮะ แสดงว่าเขาใช้พลังได้เต็มเปี่ยมแล้วนะ คลาวส์ ทั้งคลาวส์ทั้งแวนย่าเหมือนเหมือนอัปเกรดพลังตัวเองมาปะเนี่ย <laughs> เหมือนพลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นนะ ลูเทอร์ โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งเห็นร่างกายจริงๆของเขาเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไรเลยด้วย โคตรแข็งแกร่ง อันนี้แข็งแกร่ง เบน เบนก็ยังอยู่นะฮะ อันนี้น่าจะได้รับพลังจากคลาวนะฮะ ตัวเลยยังสีฟ้าๆ อาลิสัน เอ้ย อาลิสัน คอเขาไม่ได้บาดเจ็บแล้วเนี่ย น่าจะ <laughs> สุดยอด พลังของอาลิสัน เสียงกระซิบ พี่ดิเอโก้จะหลบกระสุนอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย แสดงว่าไฟมาหลังจากพวกนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ดิเอโก้ถึงกับด่าไฟอย่างนี้ เองไปไหนวะไฟ เฮเซลก็กลับมา ระเบิดนิวเคลียร์ลงด้วย
My family.
You can't save them if you're dead.
อ่า อันนี้เหมือน เอ้ย เบน เบนไม่ใช่ตัวฟ้านี่ เฮ้ย เอ้ย หรือว่าซีซั่นนี้เบนจะกลับมามีชีวิตเหรอ ไม่นะ ไม่นะ ซีซั่นนี้เบนไม่น่ากลับมามีชีวิต โอเคฮะ น่าจะจบลงตรงนี้นะ โอเค จบแล้วจริงๆด้วย เฮ้ย ชอบ <laughs> เฮ้ย ผมชอบอ่ะ ผมโคตรชอบเลยอ่ะ ทำนองเพลงก็เพราะ ทำนองเพลง แล้วก็ฉากอะไรอย่างงี้ การต่อสู้ เอ้ย ผมชอบ ชอบความคิดเล่นของเขาด้วย <laughs> คิดเล่นในที่นี้ไม่ได้แบบ เขาเรียกไง เพราะชอบความคิดเล่นของดีเอโก้ที่ เขาไม่ได้คิดเล่น เขาเรียกว่าอะไร ลูกเล่น เออ อาจจะเรียกว่าลูกเล่น ที่แบบดีเอโก้แบบหลบกระสุนม้วนตัว เอ้ย ไอ ไอตรงเนี้ยผมชอบ ดูสนุก มันทำให้ตัวหนังนะฮะ ดูสนุกขึ้นนะ เดี๋ยวนะ ผมขอย้อนดูบางฉากหน่อยนะครับ ฉากรถถังยิงเนี่ยผมตกใจนิดนึงจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ คือแวนย่าตอนเนี้ยเขาเหมือนว่ามีพลังของ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ สามารถควบคุมพลังตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ น่าจะตามที่หมายเลขห้า บอกตอนซีซั่นหนึ่งนะว่าทางเดียวที่จะหยุดวันสิ้นโลกได้คือ คอยอบรมแล้วก็ ควบคุมเวนย่าให้เขาเรียกว่าไงสั่งสอนเวนย่าฮะให้ให้พยายามแบบเป็นคนดีแล้วก็ใช้พลังในทางที่ถูกต้อง เอ๊ะ แต่ อันนี้โลกก็ล่มสลายเหมือนกันนี่หว่า <laughs> อันนี้โลกก็ล่มสลายเหมือนเดิมนี่หว่าไฟสรุปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าต้องรอดูฮะ แวนย่าใช้พลังได้เรียบร้อยแล้ว คลาวส์ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า คลาวพลังพลังของคลาวรู้สึกว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะจากซีซั่นหนึ่งอ่ะเราจะเห็นพลังของเขาก็ตอนท้ายเลยใช่ไหม แล้วเป็นตอนที่เขาเพิ่งเลิกยาด้วย แล้วในซีซั่นนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นพลังของคลาวเยอะขึ้นนะ พลังของคลาวผมคิดว่าดูดูเท่แล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะฮะ มันเป็นพลังเกี่ยววิญญาณใช่ไหม ในตัวในไอฉากเปิดเนี้ยเราจะได้เห็นคลาวเรียกวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ น่าใช่ฮะใช่ใช่คือวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะทั้งคนทั่วไปเลยใช่ไหมแล้วก็มีทหารด้วย อ่าใช่ฮะ เนี่ยแล้วก็ปล่อยไปสู้เลย เฮ้ยแล้วพวกนั้นก็สามารถจับได้เหมือนกับเบนนะฮะที่เบนหนวดปลาหมึกใช่ไหมแล้วก็แบบไปฟัดเหวี่ยงกับพวกคนในชีวิตจริงได้พวกคนในชีวิตจริงก็แบบอื้อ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  เพราะว่าทำอะไรวิญญาณไม่ได้อะ เนี่ยพลังของของคลาวส์ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขี้โกงมากเลยนะ แล้วคนต่อไปที่ผมมาก็คือลูเทอร์ ผมเพิ่งได้เห็น อ่าตัวของลูเทอร์แบบเต็มๆอะฮะมาเอ้ยไม่เขาเรียกว่าไงฮะตัวของลูเทอร์ที่ตอนเช้าตอนสว่างแบบมันเลยทำให้เห็นว่า ตัวของลูเทอร์มีลักษณะเป็นยังไงบ้างก็ อย่างที่เห็นกันในซีซั่นหนึ่งฮะว่าค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าไงนะเหมือนได้เซรุ่มลิงมาแล้วก็ เขาเลยทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งความแข็งแกร่งอันเนี้ยถึงขั้นที่โดน missile แล้วไม่เป็นอะไรเลยอ้าว อ่ะแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ถึงขั้นที่โดน missile แล้วไม่เป็นอะไรเลยอันนี้ผมคิดว่า ร่างกายของลูเทอร์นี่โคตรแข็งแกร่งเลยนะ <laughs> คือมารับ missile ให้น้องโอ้โหอันนี้ผมโคตรนับถือเลยอะคือแสดงว่าเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของตัวเองหรือไม่ก็อีกอย่างคือเขารักน้องๆของเขามากๆอะถึงขั้นปกป้องขนาดเนี้ย คนต่อไปเป็นอันนี้ผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่าเรา ผมเพราะว่าผมว่ามีพูดไปบ้างแล้วใช่ไหมอลิสันอลิสันเนี่ยในซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตรงคอของเขาได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮะแต่ว่าในซีซั่นเนี้ยอลิสันกลับมาพูดได้แล้วไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่มั่นใจว่าเจอหมอดีหรือว่า <laughs> เป็นผลจากผลข้างเคียงจากการย้อนเวลาอ่าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผลข้างเคียงของการย้อนเวลาที่หมายเลขห้าเคยบอกเอาไว้นะฮะ อยากดูแล้วอ่ะ <laughs> โอเคฮะคนต่อไปที่ออก เอ่อดิเอโก้ ซึ่งจากโห ดิเอโก้นี่เหมือนแบบ มาฆ่าพี่น้องคนอื่นนะ <laughs> ดิเอโก้มาเท่สุดเลย กระโดดหลบกระสุนน่ะ ไม่พอแค่นั้นปามีดด้วยนะกระโดดหลบกระสุนแล้วปามีดด้วยโอ้โหเท่ไปไหน <laughs> แล้วดิเอโก้พูดว่าอ่าเหมือนว่าหมายเลขห้าหายหัวไปไหนวะอันเนี้ย ผม ไม่มั่นใจคือตอนนี้ผมคิดอยู่สองอย่างว่าอันแรกคือห้าหายตัวไปตั้งแต่แรกเลยแล้วเพิ่งจะมาปรากฏตัวให้เราเห็นในฉากเปิดเนี่ยฮะ สองคือ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพวกนี้นานแล้วแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยผมคิดอยู่สองอย่าง เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างฮะ <laughs> อันนี้อยากรู้อยากรู้ว่า โครงเรื่องเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เห็นฉากเปิดเนี่ยถ้ารู้สึกอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะผมอยากร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆมากเลย โอเคเอาเอาเอามือ แล้วเราได้เห็นเฮเซลมาตอนท้าย เฮเซลก็ดูอายุ เออ คือทุกคนดูอายุเพิ่มขึ้นมากเลย เหมือนไฟหายไปนานจริงๆนะ แต่ว่าเขาน่าจะหายหายไปนานก็จริงฮะ แต่ว่า น่าจะมีไฟอีกคนนึงเออ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีไฟที่ดำเนินไทม์ไลน์หลัก แล้วก็มีไฟคนเนี้ยที่เพิ่งมา เออ อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า โอเคฮะ กลับมาแล้ว คือ กล้องจะพัง <laughs> คือกล้องจะพัง พังแบบ อื้อหือ เดี๋ยวผมตัดมาให้ดูฮะว่าสภาพกล้องผม เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกไง ภาพที่กล้องจับได้เป็นยังไง เห็นแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห หงุดหงิด โอเคฮะ กลับมาคุยกันต่อดีกว่า ขัดอารมณ์จริงๆเลย เฮเซล อันเนี้ย ตอนเนี้ยเฮเซลอ่ะ เขายังไม่เปิดตัวเต็มที่ว่า เอ๊ะ ไม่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 ผม ผมคิดว่าเฮเซลน่าจะอยู่ฝั่งเดียว The Umbrella Academy แหละฮะ คือที่ผมคิดไว้อ่ะ มัน มัน มันมีสองอย่างคือ เฮเซลตอนเนี้ย ไม่อาจจะถูกสำนักงาน เขาเรียกว่าไงนะ เฮเซลในตอนเนี้ย ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะ เขาเรียกว่าไงนะ ถูก The Commission ในไอ้บริษัทการเวลาในซีซั่นหนึ่งอะนะฮะ จะถูก The Commission ตามล่าอยู่หรือเปล่า คือเฮเซล เขา อืม อันนี้ผมพูดยากมากครับว่าเฮเซลจะยังไงต่อดี แต่ผมคิดว่าเฮเซลก็น่าจะมาอยู่ฝั่ง The Umbrella Academy แล้วนะครับ เพราะว่า ไฟช่วยพูดเขาเรียกว่าไงนะ พูดให้เฮเซลแบบได้สติอะ ผมคิดว่าเฮเซลอ่ะน่าจะมาช่วย The Umbrella Academy แหละฮะ ไม่น่า จะบอกว่าจะให้ผมปักใจไปเลยว่าเฮเซลอ่ะอยู่ฝั่ง The Umbrella Academy เลยใจเต็มๆผมว่าไม่เชื่อเต็มร้อยอ่ะ คือในใจลึกๆผมอ่ะ คือจากซีซั่นหนึ่งที่เราเห็นใช่ไหมฮะว่าเฮเซลกับเจ้าของร้านโดนัท อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษฮะ เจ้าของร้านโดนัทกับเฮเซลค่อนข้างจะรักกันมากใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้ว่าทั้งคู่อ่ะอาจจะถูกไล่ตามหรืออะไรไงหรือเปล่า แล้วก็บังคับให้ทำอะไรนู่นนี่หรือเปล่า อืม อันนี้ก็ยังไม่แน่นะฮะ ก็ต้องรอติดตามชมดูนะฮะ ซึ่งผมบอกอย่างที่ผมบอกผมโคตรโคตรคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ก็หวังว่า มันต้องสนุกอ่ะ คือจากฉากเปิดมันก็ดูสนุกแล้วอะฮะ ผมว่าน่าจะดูสนุกมากด้วยนะ สนุกกว่าซีซั่นหนึ่งด้วย <laughs> คือผมรู้สึกว่ามีกลิ่นอายความสนุกเยอะกว่าซีซั่นหนึ่งอะนะครับ เพราะว่าฉากแอคชั่นดูมีเยอะ แล้วก็เปิดให้ทุกคนเห็นแบบเขาเรียกว่าไงนะครับ ความสามารถของแต่ละคนจริงๆอ่ะ ซีซั่นหนึ่งเหมือนเขายังกักอยู่นิดนึง ยังมีกักกักกันบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเราได้เห็นแบบเต็มๆแล้ว ว่าแต่ละคนน่ะเขามีความสามารถอะไรบ้าง ก็จะรอดูนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะ เด็กกล้องหลุดโฟกัสปะเนี่ย <laughs> ตาผมต้องดูสองฝั่งเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับ ก็จะทำวิดีผมพูดก็เยอะไปไหม <laughs> ขออภัยในส่วนนี้ด้วยละกันนะ ผมอาจจะใช้คำพูดอะไรที่ซ้ำๆกันบ่อยไปนิดนึง ก็จะพยายามพัฒ <laughs> ลิ้นพัน ก็จะพยายามปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขอ แล้วก็ทาง YouTube เรามีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ ทวิตเตอร์ แล้วนะครับ ตามไป Follow กันได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย